ครับ สวัสดีครับ มาเจอกัน EP 10 ครับ EP นี้จะมา Monitor IIS Server นะครับ เพื่อที่จะมาดูว่ามีโหลดเท่าไหร่ แล้วก็มีการทำงานสถานะเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งจากใน lab ของเราฝั่งซ้ายก็คือเป็น PRTG Server ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง IP address ก็คือ 172.16.210.220 นั่นเอง ส่วนฝั่งขวาก็คือWindows Server 2016 นะครับ ซึ่งอาจจะมี IIS ซึ่งเป็น service ที่ใช้ในการให้บริการเว็บไซต์ หรืออย่างหนึ่งก็คือเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ซึ่ง IP address ก็คือ 172.16.210.224 ครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมา config 2 ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนแรกจะเป็นในส่วนของ Windows Server แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น PRTG ในการ add Windows Server เข้าไปนะครับ ส่วนแรกเราจะไปดูการ config IIS Server กันก่อนเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าจอของ Windows Server 2016 แล้วนะครับอันดับแรกเลยไปที่ Server Manager กันเลยครับ อันดับแรกเราจะมาเปิดใช้งาน IIS Server กันก่อนนะครับ โดยจะเป็น Service หนึ่งของ Windows Server นั่นเอง เพื่อให้บริการที่เป็น Web Server นะครับ ไปที่ Manage นะครับ แล้วก็ Add Role and Feature นะครับ ต่อมาก็คลิก next ไปเลยครับ ก็ next ไปอีกรอบนึง แล้วก็ next ไปอีกรอบหนึ่งครับ เลื่อนมาติ๊กที่ Web Server นะครับ ก็คือเป็นการเปิดใช้งาน Web Server บน Windows 2016 นี่เองครับ ก็คลิก next ไปเลย ก็คลิก next ไปเลยครับ ก็ next ไปทีหนึ่งอันนี้ก็ next ไปทีหนึ่งครับ แล้วก็ install ได้เลย ง่ายมากครับ เลือก Web Server แล้วก็ next ไปเรื่อยๆ แล้วก็ install ทีเหลือก็รอเลยครับ ครับ นี่ก็เป็นการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด close ไปได้เลยครับ ต่อมา เราไปเปิด Firewall เพื่อที่จะยอมให้ เครื่องอื่นสามารถที่จะ access เข้ามา อ่านข้อมูลต่างๆ ของ Windows เครื่องนี้นะครับ โดยใช้ WMI เพราะฉะนั้นคลิกขวาที่ไอคอนของ Network นะครับ เราไปที่ Windows Firewall ครับ ไปที่ Allow and App All Feature นะครับ ของเราจะเป็นการใช้ WMI ในการ Monitor IIS นะครับ เพราะฉะนั้นเลื่อนลงมา หลังจากนั้นก็เลือก Windows Management Instrumentation WMI แล้วก็ติ๊ก Private แล้วก็ Public เสร็จแล้วก็โอเค นี่คือเป็นการ เปิดให้ เครื่องอื่นสามารถที่จะ access เข้ามาที่เครื่องนี้โดยการใช้ WMI ได้ครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็ Windows ก็เซตแค่นิดหน่อยครับ ไม่เยอะมาก แค่นี้เอง ต่อไปเดี๋ยวเราไป add เข้า PRTG กันครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ ในส่วนของ PRTG แล้วนะครับ ทำการล็อกอินเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Device เลื่อนมาที่ Group Windows นะครับ แล้วก็ Server จากนั้นก็ Add Device ไปเลย Server Name ผมตั้งเป็น SRV 1 แล้วนะครับ แล้วก็ IP address จาก lab ของเราก็คือ 172.16.210.224 เลือกไอคอนเป็น Windows นะครับ จากนั้นก็ credential นะครับ ใส่ชื่อ เซิร์ฟเวอร์ไปครับ srv1 เป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ user ก็คือ administrator นะครับ ก็ password ป้อนให้ถูกต้องนะครับ administrator แล้วก็ password เสร็จแล้วก็ โอเคไปเลยครับ หลังจากนั้นก็คลิกไปที่ add sensor นะครับของ SRV1 ที่เรา add เข้าไปเมื่อกี้นะครับ Search ไปเลยครับ IIS แล้วก็มาเลือก Windows IIS Application นั่นเองครับ ซึ่งก็คือเป็นการ Monitor IIS นะครับ ผ่าน WMI ครับ จากนั้นก็จะขึ้นมาให้เราเลือก เซนเซอร์ที่เราจะใช้มอนิเตอร์ติ๊กเลือกทั้งหมดเลยครับ หลังจากนั้นก็เลือก create ไปเลยครับ โอเค นั่นก็จะมีเซนเซอร์ขึ้นมา 2 อันนะคือ IIS_total นะครับ แล้วก็ IIS default website นะครับ ซึ่ง IIS โดย เริ่มต้นจะมี default website ขึ้นมาให้เรานั่นเองครับ นี่ก็รอแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะให้ PRTG เข้าไปอ่านข้อมูลนะครับ สิ่งที่ PRTG Monitor มีอะไรบ้าง สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ IIS Total ก็จะมี Anonymous User มี byte ข้อมูลที่ รับเข้ามา CGI Request มีการ request จาก client เท่าไหร่ Get Request มี Post Request เซนเซอร์อีกตัวหนึ่ง IIS Default Website ก็มีลักษณะเดียวกันนะครับ นี่คือเป็น Request เฉพาะเว็บไซต์นั่นเองครับ หรือจะดูแบบ Real Time ก็ได้เช่นกัน กรณียังไม่มีข้อมูลวิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เห็นว่า เราก็สามารถที่จะใช้ PRTG ในการมอนิเตอร์เว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราได้ อย่างง่ายดายครับ